นะครับวันนี้สั้นๆเนาะนะครับมันจะมีอยู่คำหนึ่งนะครับคือคำนี้ที่ขีดเส้นใต้คำนี้นะครับเขาบอกว่า look at the Amazon over there, she's taller than all of us นะครับเราจะคุ้นคำว่า Amazon คำนี้นะครับหรือออกเสียง Amazon ที่แปลว่าป่าเนี่ย look at ตัวนี้แปลว่าให้มองไปดูที่ the Amazon เราจะมาแปลคำว่า the Amazon คำนี้นะครับจะมาแปลว่าป่า Amazon ไม่ได้แต่คำนี้จะเป็นคำเรียกนะครับให้แปลว่าดูยายถึกคนนั้นสิยายถึกคือผู้หญิงที่ดูตัวใหญ่แข็งแรงบึกบึนเหมือนผู้ชายเนี่ยแหละความหมายแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ over there th ก็แลบลิ้น over there คือตรงโน้นน่ะ she's taller than คำว่าผู้หญิงคือยายถึกคนนี้นะครับ taller than แปลว่าสูงกว่านะอันนี้รวมกัน taller than คือสูงกว่า all of us ตัวนี้แปลว่าพวกเรา us นี่คือพวกเราและ all of ก็คือทั้งหมดทุกคนเลยนะครับอันนี้ไม่งงนะครับก็สั้นๆนะอันนี้สั้นๆนะครับก็จะได้นำไปใช้ได้เลยนะครับ Look at นะครับ the Amazon over there, she's taller than all of us. โอเคครูวสันต์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม